ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง nine Deep Channel ใครที่เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ต่อไปจะเป็นการสปอยนิยายเรื่อง Swallowed Star มหาศึกล้างพิภพ จากเล่มนิยายอสูรกลืนภพ เนื่องจากเป็นการอ่านสด ถ้าผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ
ตอนที่ สี่ร้อยเก้า เนื้อหอม ภายในวังอันเลิศหรู เกาะเขามังกรดำ อนาคตยาวไกล ผู้เฒ่าผมสีเงินกล่าวชม อนาคตของหลัวเฟิงเกินการคาดเดา อือ พระเจ้าอาเองก็พยักหน้าเห็นด้วย หรือไม่มีทางทาบทามให้เขามาอยู่กับเราได้ จักรพรรดิที่นั่งอยู่ตรงกลางกระซิบถาม เจ้าแคว้นด้านข้างทั้งสองได้แต่ส่ายหน้า ผู้เฒ่าผมสีเงิน บุนดา อาสันกา อธิบาย ฝ่าบาท ผู้ที่เข้าถึงหลัวเฟิง วิถีหลักพลังงานต้นตอตั้งแต่ยังเป็นระดับดาวฤกษ์ สุดยอดอัจฉริยะแบบนี้ มันไม่ตกมาถึงแดนเทพเขามังกรดำเราหรอก เหรอ จักรพรรดิอึ้ง จักรพรรดิของจักรวรรดิเขามังกรดำ มีวาระที่จะต้องผลัดเปลี่ยน แตกต่างจากจักรพรรดิของอาณาจักรจักรวาลการวูที่เป็นคนเดิมมาตลอด นับตั้งแต่ก่อตั้งอาณาจักรมานับล้านล้านปี ดังนั้นจักรพรรดิพระองค์นี้ยังมีเรื่องลับมากมายที่ยังไม่ทรงรู้ หรือฝ่าบาทจะไม่ทราบว่าทั่วทั้งอาณาเขตของจักรวาลการวู มีแค่โรงฝึกยุทธการวูแห่งเดียว ขุมอิทธิพลอื่นๆถูกห้ามไม่ให้เปิดสำนักยุทธเลย ผู้เฒ่าผมสีเงินถามกลับ อาณาจักรจักรวาลการวูให้ความสำคัญกับการดูดซับอัจฉริยะจากระดับล่าง จักรพรรดิพยักหน้า เป็นอย่างนั้นแหละ อัจฉริยะอย่างหลัวเฟิง ต่อให้ถูกพวกเราค้นพบ สุดท้ายก็ต้องตกอยู่ในมืออาณาจักรจักรวาลการวูอยู่ดี ผู้เฒ่าผมสีเงินส่ายหน้า แถมพวกเราไม่กล้าแม้แต่จะบ่น แน่นอน ไม่ว่าจะพูดยังไง หลัวเฟิงคนนี้ก็มาจากเขตดาราเขามังกรดำของพวกเรา ในวันข้างหน้า ถ้ามีผลงาน ก็เป็นประโยชน์กับเขตดาราเหมือนกัน อัจฉริยะแบบนี้ยังคงคบกันไว้ อีกสักหมื่นปี แสนปีผ่านไป ไม่มีใครรู้ว่าเขาจะไปได้ไกลขนาดไหน ผู้เฒ่าผมสีเงินกล่าวอย่างหนักแน่น ฉันเข้าใจ จักรพรรดิพยักหน้า อัจฉริยะแบบนี้ขอแค่ไม่ตายเสียก่อน การได้เป็นเจ้าแคว้นนั้นเป็นของตายอยู่แล้ว อัจฉริยะที่เข้าถึงหลักวิถีพลังงานต้นตอได้ตั้งแต่ยังเป็นระดับดาวฤกษ์ พอเป็นเจ้าแคว้นก็จะเป็นเจ้าแคว้นที่แข็งแกร่งสุดยอด เกินทะลุข้ามขั้นเป็นอมตะชนเมื่อไหร่ ต้องเรียกว่าเหนือชั้นอย่างไม่ต้องกังขา อมตะชนนั้นทั่วทั้งจักรวรรดิเขามังกรดำ ตอนนี้มีแค่สองคน คนแรกคือองค์เทพของแดนเทพเขามังกรดำ อีกคนคือองค์เทพของอาณาจักรเทพทะเลน้ำแข็ง ดังนั้นจักรวรรดิเขามังกรดำไม่กล้าที่จะละเมิดอมตะชนแน่นอน ภายในอาณาจักรเทพอันไพศาล เทือกเขาต่อเนื่องกันเป็นทิวยาว ภูเขาไฟจำนวนมากกระจายอยู่ ทั่วแผ่นดิน บางส่วนกำลังพ่นลาวา ทั่วทั้งอาณาจักรเทพมีแต่สีทองทึบกลิ่นกำมะถันกระจายอยู่ทั่วไป ที่ยอดเขาสูงเสียดฟ้าลูกหนึ่ง มีพระราชวังรูปแบบโบราณตั้งอยู่ กำแพงทุกแห่งของราชวังนี้มีการสลักลวดลายซับซ้อน ตำหนักใหญ่ของราชวังแห่งนี้ บัลลังก์มีบุรุษตาสีแดงสวมชุดคลุมยาวสีขาวทึบ รอบตัวเขามีเปลวไฟสีดำเผาไหม้อยู่ ดวงตาของเขาเหมือนมองมาจากมิติอื่น พาให้ผู้คนหวาดผวา ด้านล่างสองฝั่งซ้ายขวา มีเก้าอี้พิเศษอยู่สี่ที่ ตอนนี้มีคนนั่งอยู่สามคน แต่ละคนแผงด้วยคลื่นพลังที่พร้อมจะทำให้ฟ้าดินสั่นสะเทือนได้ ราวกับเพียงพวกเขายกมือก็สามารถฉีกฟ้าแยกปฐพี องค์เทพเจ้าเด็กน้อยที่ชื่อหลัวเฟิงคนนี้ เป็นแค่ระดับดาวฤกษ์ก็อย่างรู้ถึงหลักวิถีพลังงานต้นตอได้บ้างแล้ว เหมาะสมที่จะมาเป็นศิษย์ของฉันอย่างยิ่ง นักรบที่อยู่ในชุดเกราะรบสีทองคำกล่าวขึ้น มีคลื่นพลังงานที่ชวนผวาแผ่ออกมาทั่วร่าง มันคือคลื่นพลังงานของหลักพลังงานต้นตอสายทองคำ เทียบกับหลัวเฟิงแล้ว แข็งกร้าวกว่าเป็นร้อยล้านเท่า ฟู่ เสียงผ้าแหบต่ำของบุรุษดวงตาสีแดงเอ่ยขึ้น ฉันรู้ดีว่าตอนนี้ฉันรีบร้อนจะหาลูกศิษย์สักคน แต่ว่าเราแย่งลูกศิษย์กับอาณาจักรจักรวาลการวูไม่ไหว อีกสองคนที่นั่งเคียงข้างกันก็มองมายังชายสวมชุดเกราะสีทอง ชีวิตของฉันกำลังเดินไปสู่จุดจบ ชายในชุดเกราะสีทองกล่าวราบเรียบ ลูกศิษย์ที่มีอยู่ตอนนี้ถึงจะมีอัจฉริยภาพใช้ได้ แต่จะให้สืบทอดเคล็ดวิชาลับของฉันก็ยังยากเย็นนัก การตายของฉันไม่อาจเปลี่ยนแปลง ฉันก็แค่อยากได้ผู้สืบทอดก่อนฉันจะตาย ขอให้ได้เห็นเคล็ดวิชาลับที่ฉันอุตส่าห์บัญญัติขึ้นในหลายร้อยล้านปีมานี้อีกครั้ง ฉันก็คงนอนตายตาหลับแล้ว นี่คือความหวังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของฉัน คนอื่นๆพากันนิ่งงัน อมตะชนสามารถดำรงอยู่เป็นชั่วนิรันดร์ แต่ไม่ได้แปลว่าอมตะชนจะไม่ตาย อย่างเช่นเจ้าอุกกาบาตทมิฬ หรืออมตะชนที่ยิ่งใหญ่จำนวนมากมายในประวัติศาสตร์ ต่างก็มีโอกาสตายได้ พลังชีวิตของอมตะชนแข็งแกร่งยิ่ง ต่อให้ร่างเนื้อและจิตวิญญาณแหลกลายเป็นผุยผงก็ยังคงผนึกขึ้นมาใหม่ได้ แต่อาการบาดเจ็บบางอย่างมันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ อย่างเจ้าอุกกาบาตทมิฬ ก็ได้แต่เพ่งตามองตัวเองสิ้นใจตายไป บูธพี่น้องของฉัน ฉันจะพยายามหาลูกศิษย์ที่เลิศล้ำให้เธอสักคน บุรุษตาสีแดงกล่าวอย่างจริงจัง ส่วนเจ้าเด็กหลัวเฟิงนั่น แค่ไม่ปัญญาอ่อน เขาก็ต้องเลือกอาณาจักรจักรวาลการวูแน่นอน หรืออาจจะเลือกบริษัทจักรวาลจำลองที่ยิ่งใหญ่กว่าก็ได้ หลายๆปีที่ผ่านมาก็เป็นแบบนี้มาตลอด สุดยอดอัจฉริยะเองก็ต้องอาศัยเงื่อนไขภายนอกและการสั่งสอนชี้นำที่ดีที่สุด ถึงจะช่วยให้บรรลุถึงผลงานที่เจิดจรัสที่สุด ชายเสื้อเกราะสีทองไม่ค่อยเอ่ยปากพูดใดๆ การมีชีวิตมาได้หลายร้อยล้านปีนั้น สิ่งที่ภาคภูมิใจที่สุดคือการบัญญัติเคล็ดวิชาลับ ยามมีชีวิตอยู่ วิชาลับถือเป็นขุมทรัพย์ไม่ยอมถ่ายทอดแก่ผู้ใดเด็ดขาด ต่อให้เป็นลูกศิษย์ก็เพียงแค่ชี้แนะเล็กน้อย แต่พอรู้ว่ายังไงก็ต้องตาย แค่คิดก็เปลี่ยนไปหมด สิ่งที่ปรารถนาคือก่อนตายได้เห็นลูกศิษย์ที่ฝึกสำเร็จสักคน และถ้าไม่สามารถทำให้เป็นจริงได้ เขาคงต้องมอบเคล็ดวิชาลับให้กับสหายหรือพี่น้อง เพื่อให้พวกเขาช่วยส่งต่อสอนสั่งลูกศิษย์ เฉกเช่นเดียวกับเจ้าอุกกาบาตทมิฬที่มอบให้ปปถาคอยสั่งสอนลูกศิษย์แทน องค์เทพ ชายเสื้อเกราะสีทองลุกขึ้น บูธ บุรุษตาสีแดงเองก็ลุกขึ้น อีกสองคนทยอยลุกขึ้นตาม ฉันเหนื่อย อยากจะกลับบ้านเกิดแล้ว ชายเสื้อเกราะสีทองถอนหายใจ ก่อนที่ความตายจะมาเยือน ฉันอยากกลับไปเยี่ยมดูบ้านเกิดหน่อย ว่าแล้วเขาก็หันหลังเหาะออกจากวังแห่งนี้ ในฐานะอมตะชน มิตรของเขาล้วนตายไปกัน เป็นสายธารแห่งกาลเวลาอันยาวไกล ต่อให้เป็นเจ้าแคว้น ก็ยังมีชีวิตอย่างมากแค่สิบล้านปี คนอื่นๆ ทั้งสามพากันเงียบงัน วูด เรื่องลูกศิษย์ของเธอ ฉันจะช่วยหาให้เอง เสียงของบุรุษตาสีแดงได้ถ่ายทอดเข้าไปในทะเลยานของชายเสื้อเกราะสีแดง ที่อยู่ไกลห่างออกไปเป็นล้านกิโลเมตร ภายในตำหนักใหญ่ คนทั้งสามต่างมองกัน ขอเก๊ก พวกเราถูกหลอกแล้ว เจ้าบัดซบ คุณซาโล ฉันจะต้องคิดบัญชีกับมัน ที่วูดต้องตายก็เป็นเพราะพวกมัน มันถึงกับกล้าขายแผนที่แดนลับปลอมให้กับพวกเรา บุรุษตาสีแดงคำรามด้วยความโกรธ ทำเอามิติโดยรอบสั่นสะเทือน คุณซาโลเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของจักรพรรดิแห่งอาณาจักรจักรวาลการวู พวกเราคงหาโอกาสได้ยาก รอ ต่อให้ต้องรอเป็นร้อยล้านปี พันล้านปี หมื่นล้านปี ขอแค่มีโอกาส ฉัน เหมิงห่าว คนนี้จะต้องฆ่ามันด้วยมือฉันเอง ถึงกับกล้าเอาแผนที่แดนลับปลอม มาหลอกเอาทรัพย์สมบัติเงินทองของฉันไป แถมยังพรากชีวิตพี่น้องของฉันอีกคน ตาย ฉันต้องให้มันตาย แน่จริงก็หลบอยู่ใต้ปีกของจักรพรรดิการบูไปชั่วชีวิต บุรุษตาสีแดงคำรามด้วยเสียงโกรธเกรี้ยว เปลวเพลิงสีดำพวยพุ่งขึ้นฟ้า วังทั้งหลังถูกเผาไหม้เป็นจุณในพริบตา เสียงคำรามของเขายังสะท้อนก้องไปมาภายในอาณาจักรเทพอันกว้างใหญ่ไพศาล เกาะเขามังกรดำ ศึกเดียวสร้างชื่อ หลัวเฟิงนับว่าศึกเดียวสร้างชื่อจริงๆ ศึกครั้งนี้ไม่เพียงสั่นสะเทือนไปทั่วอาณาจักรเขามังกรดำ ยังสั่นสะเทือนไปถึงทั่วทั้งอาณาจักรการวู พ่อครับ หน้าตาของพ่อเป็นที่รู้จักไปทั่วเกาะเขามังกรดำแล้ว พ่อออกไปเดินเมื่อไหร่ต้องมีคนจำได้แน่ๆ เสียงเสี่ยวไหปรบมือกระโดดโลดเต้นอยู่ด้านข้าง เห็นได้ว่ากำลังตื่นเต้นดีใจมาก ต่อไปนี้ออกไปข้างนอกคงต้องพรางตัวแล้ว หลัวเฟิงลูบหัวของลูกน้อย ว่าไปแล้วก็แปลกนะ สวีซินที่ด้านข้างลุกขึ้นมารินชาให้หลัวเฟิงส่งยิ้ม ครั้งก่อนผ่านรอบคัดออก มีตัวแทนจากขุมอิทธิพลต่างๆ มาหา แต่คราวนี้จบรอบประลองยุทธตะลุมบอนบนเวที พี่เฟิงก็โดดเด่นซะขนาดนี้ ฉันยังนึกว่าจะมีขบวนการใหญ่โตยิ่งกว่า เดินมาหามากมาย แต่จนขนาดนี้แล้ว ไม่มีมาแม้แต่เจ้าเดียว ก็แปลกอย่างว่าหลัวเฟิงพยักหน้า ทันใดนั้น ฮ่าฮ่าฮ่าหลัวเฟิง เสียงก้องกังวานเสียงหนึ่งดังขึ้น เอ๊ะ เพิ่งบ่นอยู่หยกหยกว่าไม่มีใครมา ทักปุ๊บก็มาปั๊บ สวีซินหันไปมอง ก่อนลดเสียงเบาลง คนของกลุ่มคีรีตีขวาน หลัวเฟิงหันมองตาม เป็นจริงอย่างว่ามีคนสามคนเดินมาแต่ไกล คนกลางเป็นผู้เฒ่าเปี่ยมรอยยิ้มเมตตา ผมสีดอกเล้าไปทั้งหัว คนที่อยู่ด้านซ้ายเป็นชายที่สวมเสื้อคลุมออกศึกสีแดงเข้ม ส่วนด้านขวาเป็นบุรุษร่างกำยำ ด้วยประสบการณ์ที่ได้มาจากงานประมูลการวู เขาจำแนกออกว่าชายเสื้อคลุมออกศึกสีแดงเข้ม นั้นต้องเป็นเจ้าแคว้นแน่นอน และตรงหว่างคิ้วของชายคนนี้มีรูปสัญลักษณ์สายฟ้า เห็นชัดว่าเขาต้องเป็นนักรบระดับเจ้าแคว้นที่เชี่ยวชาญหลักพลังงานต้นตอสายอัศนี นับเป็นระดับสุดยอดของเจ้าแคว้นด้วยกัน ส่วนผู้เฒ่าที่มีใบหน้าเปี่ยมเมตตานั้น หลัวเฟิงมองไม่ออก แต่ผู้เฒ่าคนนี้เดินตรงกลาง ประมาณว่าฐานะน่าจะสูงกว่าคนอื่นๆ ใต้เท้าหมิงอยู่ หลัวเฟิงรีบลุกขึ้น ฮ่าฮ่าฮ่า ฉันไม่ถึงขั้นใต้เท้าอะไรหรอก หลัวเฟิงมา ขอแนะนำให้รู้จัก หมิงอยู่ซี้ไปทางชายในชุดคลุมออกศึกสีแดงเข้มด้วยรอยยิ้ม ท่านผู้นี้คือ ท่านนายพล เจียงเทียนเฉิน แห่งคีรีตีขวานเรา ท่านเป็นยอดฝีมือระดับเหนือชั้น คารวะท่านนายพล หลัวเฟิงทักทายด้วยมารยาท เจียงเทียนเฉินพยักหน้าเล็กน้อย ส่วนท่านผู้นี้หมิงอยู่หันไปแนะนำ ผู้เฒ่าผมสีดอกเล้า โทนเสียงเปลี่ยนไปเล็กน้อย คือใต้เท้าแม่ทัพ หนึ่งในสามผู้ก่อตั้งคีรีตีขวานของเรา ใต้เท้าแม่ทัพ หลัวเฟิงรีบแสดงการคารวะ ในใจแตกตื่นราวกับเกิดคลื่นลม วายุ แม่ทัพ หนึ่งในสามผู้ก่อตั้งคีรีตีขวาน มีสองคนเป็นอมตะชน อีกคนหายสาบสูญไปนานแล้ว ผู้ที่อยู่เบื้องหน้าผู้นี้คือคนไหน อือ ผู้เฒ่าพยักหน้าเล็กน้อย หงล่ะ หมิงอยู่เอ่ยถาม ท่านแม่ทัพอยากจะพบเขา อ๋อ ได้ครับ เดี๋ยวผมไปตามให้ หลัวเฟิงพยักหน้า หลัวเฟิง เทพอัสนี หมิงอยู่ และเจียงเทียนเฉิน ทั้งสี่คนต่างยืนอยู่ด้านหน้าในบ้านที่มีแม่ทัพกับหงเท่านั้น น้องสาม แม่ทัพคนนั้นหาพี่ใหญ่ทำไม เทพอัสนีถาม ไม่รู้สิ หลัวเฟิงตอบ เป็นเรื่องที่ดี หมิงอยู่ด้านข้างยิ้ม หวังว่าเขาจะไม่ทำให้ท่านแม่ทัพผิดหวัง เจียงเทียนเฉินที่อยู่ด้านข้างกลับพูดอย่างเย็นชา ภายในบ้านมีแต่หงกับแม่ทัพล็อก อะไรนะ หงมองหน้าผู้เฒ่าผมสีดอกเลาเบื้องหน้า ด้วยความแตกตื่น ใต้เท้าแม่ทัพ ท่าน ท่าน คำพูดเจรจาของบุคคลในตำนานผู้นี้ แค่ไม่กี่ประโยค ทำเอาหงถึงกับสะดุ้งโหยง พรสวรรค์ของเธอไม่เลว บุคลิกนิสัยก็คล้ายกับฉันเมื่อก่อน ในเรื่องของการอบรมบ่มเพาะนั้น ถึงฉันจะไม่ได้เป็นอมตะชน แต่ระดับการหยั่งรู้ในหลักพลังงานต้นตอสายลำแสง ก็เพียงพอที่จะเป็นอาจารย์ของเธอ ผู้เฒ่าส่ายหน้าพูดต่อ แต่มีหนึ่งเรื่องที่ฉันจำเป็นต้องบอกเธอก่อน อายุขัยของฉันเหลือไม่มากแล้ว เหลืออีกแค่สองหมื่นกว่าปีเท่านั้น ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่ สี่ร้อยเก้า ถ้าผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ และกดติดตามเพื่อรับฟังตอนต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ